หากคุณอยากปกครองชีวิตตัวเองให้สำเร็จ หนังสือเล่มนี้จะเป็นคำตอบครับ Discipline is destiny ระเบียบวินัย ปรัชญาแห่งการสร้างความแข็งแกร่งในชีวิต ใน episode นี้เราจะมาต่อกับหนังสือของคุณไรอันฮอลิเดย์ครับ ใน part ที่ สอง เราจะพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณแบบไหนที่จะทำให้เราสามารถปกครองตัวเองได้ ใน part ที่แล้วคุณผู้ฟังได้เรียนรู้ถึงการปกครองสิ่งที่อยู่ภายนอก เช่น ร่างกาย การตอบสนองต่อสถานการณ์ ใน part นี้เราจะมาปกครองโลกภายในของเรากัน ดังนั้น part สุดท้ายนี้ครับจะเป็นบทสรุปปรัชญาแห่งการปกครองตนจากหนังสือ Discipline is destiny ครับ
You are listening to The Library Podcast.
ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้งสองช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ ดับเบิลยู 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 ดอท the library learn ดอท คอม เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ใน part นี้จะเป็น part สุดท้ายของหนังสือ Discipline is destiny นะครับ ใน part ที่แล้วคุณผู้ฟังได้เรียนรู้ถึงการปกครองร่างกายการรับมือกับสถานการณ์ภายนอก ผมจะสรุปบทเรียนครั้งที่แล้วคร่าวๆนะครับ ก็คือคนที่จะปกครองชีวิตตัวเองได้ องค์ประกอบนั้นคือระเบียบวินัย ส่วนแรกที่ท่านสามารถสร้างระเบียบวินัยชีวิตตัวเองได้ก็คือร่างกายครับ คนที่ปกครองสุขภาพ คนที่ปกครองร่างกายของตัวเองได้ ก็เท่ากับว่าเขาปกครองตัวเองได้ส่วนหนึ่งแล้ว แต่ร่างกายและโลกภายนอกไม่ใช่มิติเดียวที่เราจะต้องดูแลใช่ไหมครับ จิตวิญญาณ ความคิดทัศนคติ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องค่อยๆ ปรับเปลี่ยนพัฒนาเช่นกัน ฉะนั้น phase นี้จะเริ่มต้นที่ phase ที่สองครับ The Inner Domain คุณไรอันฮอลิเดย์บอกว่าส่วนที่สองที่เราจะมาดูแลกันก็คือ การปกครองตนจากภายใน การควบคุมตัวเองครับ ซึ่งผมกล้าบอกเลยว่าจิตใจจิตวิญญาณความคิดของเรา ถึงแม้จะเป็นของเราจริงๆ แต่มีน้อยคนที่จะปกครองเจ้าสิ่งนี้ได้ หากผมให้คุณผู้ฟังลองคิดถึงสถานการณ์อะไรก็ได้ ที่อยู่ดีๆ เราก็สูญเสียการควบคุมตัวเอง เราอาจจะมีอารมณ์บันดาลโทสะใส่คนรอบข้างทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดให้รอบคอบ นั่นแหละครับ คือช่วงเวลาที่สะท้อนว่าเรากำลังสูญเสียการควบคุมตัวเองคำถามที่มันจะตามมาก็คือ แล้วเจ้าการควบคุมตัวเอง มันจะต้องมีกฎหรือจะต้องมีปรัชญาอะไรบ้าง คุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้เขียนมาเป็นกฎครับ ผมจะเริ่มมาที่ตรงนี้ก่อนเลย โลกภายใน คือสิ่งเดียวที่คุณควบคุมได้ ร่างกายถึงแม้เราจะควบคุมการขยับของเขาได้ แต่โรคภัยไข้เจ็บบางทีเราก็ควบคุมเขาไม่ได้ บางทีอาการเจ็บป่วย บางทีความขี้เกียจภายในร่างกายของเรา เราก็ควบคุมไม่ได้ แต่จิตวิญญาณ นั่นคือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ และที่สำคัญที่สุดคือ เจ้าสิ่งนี้จะตามเราไปในวันที่เราจากโลกนี้ไปด้วย ฉะนั้นผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่กฎข้อที่หนึ่ง ruling over yourself จงเผชิญหน้ากับโลกภายในของตัวเอง เราหลงลืมที่จะทบทวนโลกภายในของเรามากเกินไปครับ ในทุกวันนี้เราจะเห็นเลยว่าการทำอะไรให้มากไว้ก่อน เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงจนเราลืมไปว่าการไม่ทำก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน การที่เราไม่ทำอะไร นั่นหมายความว่าเรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิต สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราทบทวนตัวเองเป็น เรารู้จักตัวเองนั่นเอง หากคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า self awareness คำนี้จะอธิบายได้ชัดเจนมาก สิ่งนี้เจ้า self awareness คือสิ่งที่คนกำลังมองข้าม ฉะนั้นการเผชิญหน้ากับโลกภายในเป็นขั้นตอนแรกครับ คุณผู้ฟังอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทบทวนตัวเอง บางทีเราอาจจะหาข้ออ้างเพื่อที่จะให้ทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไม่อยู่เฉยๆ แต่นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนัก ผมจะนำ quote หนึ่งจากคุณไรอันฮอลิเดย์มาให้คุณผู้ฟังครับ Greatness isn't just one does but also one refuses to do. คนที่ยอดเยี่ยมไม่ได้หมายความว่าเขาทำสิ่งต่างๆได้ดี แต่มันก็หมายความว่าเขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรด้วย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่สำคัญสำหรับกฎข้อนี้ รู้จักตัวเอง เผชิญหน้ากับโลกภายใน แล้วคุณจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะทำและอะไรคือสิ่งที่คุณจะไม่ทำครับ นี่คือกฎข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง keep the main thing the main thing ข้อนี้ลึกซึ้งมาก จงทำให้สิ่งสำคัญเป็นสิ่งสำคัญครับ แค่นั้นเลย หากเราไม่รู้จักตัวเอง หากเราไม่เคยมาทบทวนจิตใจหรือโลกภายในของตัวเองเลย ทุกการกระทำคุณจะตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณทำไปเพื่ออะไร คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ มันสำคัญหรือไม่ นี่จะเกิดขึ้นทันทีครับ ถ้าคุณไม่รู้จักตัวเอง คุณไรอันฮอลิเดย์ครับเขาบอกเอาไว้เลยว่า ทุกคนที่สำเร็จใครก็ตามที่คุณรู้จัก เขารู้จักตัวเองก่อน และเขาค่อยลงมือทำเขาขยันอย่างมีวิสัยทัศน์ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมความขยันหรือความพยายามเพียงเดียวนะครับ ไม่พอ จะต้องมีการรู้จักตัวเอง ฉะนั้นแล้วมันจะโยงอยู่กับข้อที่แล้ว เมื่อคุณรู้จักตัวเอง คุณก็จะตอบได้ทันทีว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่คุณจะทำ และเมื่อนั้นครับ ลองตอบตัวเองดูว่าในหนึ่งวัน เวลาที่หายไป หายไปกับสิ่งสำคัญหรือไม่ ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งให้คุณผู้ฟังเห็นภาพนะครับ ผมจะยกตัวอย่างถึงผู้ชายคนนี้ไอเซนฮาวเวอร์ครับ ไอเซนฮาวเวอร์เป็นอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา เป็นชายคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องของ The Eisenhower Matrix ครับ เรื่องของการบริหารเวลา ผู้ชายคนนี้มีความ productive ในชีวิตสูงมาก ซึ่งความ productive ไม่ได้หมายความว่าทำอะไรเยอะ แต่หมายความว่าผลลัพธ์จากการกระทำออกมาดีครับ มีเรื่องราวหนึ่งจากคุณไอเซนฮาวเวอร์ ในตอนนั้นไอเซนฮาวเวอร์นะครับเพิ่งเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีใหม่ๆเลยกำลังจะเดินเข้าไปในสภา แล้วก็มีผู้ช่วยคนหนึ่ง เดินเอาจดหมายที่ปิดผนึกอยู่มาให้ไอเซนฮาวเวอร์ ไอเซนฮาวเวอร์หยิบจดหมายมาครับ เขาไม่อ่าน และเขาก็ด่าผู้ช่วยเขาใช้คำว่าด่าเลยนะครับ ผมจ้างคุณมาจัดการเรื่องพวกนี้ หลังจากนี้ผมจะไม่ต้องเห็นจดหมายปิดผนึกแบบนี้ส่งมาให้ผมอีก ตรงนี้เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมคุณไอเซนฮาวเวอร์ถึงต้องดุดันด้วย แต่ตรงนี้มันมีแก่นบางอย่างที่ผมได้ถอดบทเรียนมา ตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นตำแหน่งที่ใหญ่มาก การตัดสินใจแต่ละครั้งสามารถชี้ผลลัพธ์ของชะตาโลกใบนี้ได้ ฉะนั้นสิ่งที่ไอเซนฮาวเวอร์กำลังจะบอกกับผู้ช่วยของเขาก็คือ ทุกงานที่คุณไอเซนฮาวเวอร์ทำจะต้องเป็นงานที่สำคัญ ทุกจดหมายที่จะเข้ามาหาเขาจะต้องเป็นจดหมายที่สำคัญ จดหมายใดที่ปิดผนึกอยู่มันก็หมายความว่าผู้ช่วยของเขาไม่ได้อ่านไม่ได้ดูรายละเอียดด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้มันสำคัญกับประธานาธิบดีหรือไม่ คุณไอเซนฮาวเวอร์ก็เลยจำเป็นจะต้องตำหนิครับ เพราะไม่อย่างนั้นหากทุกเรื่องเข้าประเดประดังมาที่เขาคนเดียวเลย การตัดสินใจของเขามันจะมั่วครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไอเซนฮาวเวอร์ถึงได้สร้าง Eisenhower Matrix มา นี่คือความลึกซึ้งสำหรับกฎข้อที่สอง Keep main thing the main thing ทำให้สิ่งสำคัญกลายเป็นสิ่งสำคัญ เพราะสิ่งที่ไม่สำคัญต่อให้คุณจะทำเยอะขนาดไหน มันก็ไม่สำคัญครับ ต่อไปจะเป็นข้อที่สาม โฟกัสครับ จดจ่อ จดจ่อ จดจ่อกับทุกสิ่งที่ท่านกระทำแม้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ คุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกไว้เลยว่าจิตใจและจิตวิญญาณของมนุษย์ถูกสร้างมาให้จดจ่อกับบางสิ่งบางอย่าง คุณผู้ฟังลองคิดถึงช่วงเวลาใดก็ได้ ที่เราทำงานที่มันมีความท้าทายระดับหนึ่ง และเรา deep work หรือจดจ่อกับงานที่ทำได้ คุณจะรู้สึกพึงพอใจกับงานนั้น แต่ในอีกชั่วขณะหนึ่ง งานนั้นเป็นงานเดิมครับ แต่คุณทำด้วย multitask หรือทำหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ทำงานนั้นอยู่สักพักไปตอบอีเมล หยิบโทรศัพท์ไปคุยกับเพื่อนร่วมงาน คุณจะรู้สึกว่าคุณยุ่งมากเลย แล้วเจ้าความยุ่งนั้นมันไม่ได้สร้างผลลัพธ์อะไรให้คุณด้วย ผลที่ตามมาก็คือคุณรู้สึกไม่พึงพอใจกับการทำงาน นี่คือความมหัศจรรย์ของการจดจ่อครับ หากคุณจดจ่ออยู่กับงานที่มีความท้าทายมากพอ ศักยภาพความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในตัวคุณ จะถูกดึงออกมา ผมจะยกตัวอย่างถึงโค้ชนักกีฬาบาสเกตบอลครับ จอห์นวูเดน ตรงนี้ผมชอบมาก โค้ชจอห์นวูเดนครับ เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องของความเป็นผู้นำ อยู่ในตำราความเป็นผู้นำทุกเล่ม โค้ชจอห์นวูเดนเป็นคนที่ฝึกสอนนักกีฬาบาสเกตบอลของเขา จากทีมที่อยู่อันดับโหล่ จนเป็นทีมที่อยู่อันดับต้นๆครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือปรัชญาการสอนของโค้ชท่านนี้ โค้ชจอห์นวูเดน เวลาที่เขาได้เข้าตำแหน่งเป็นโค้ชนะครับ สิ่งแรกที่เขาจะบอกนักกีฬาก็คือ คุณไม่ต้องตั้งเป้าหมายอะไรใหญ่เลย คุณไม่จำเป็นต้องเป็นแชมเปี้ยนชิพ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ติดต่อกันสิบครั้ง ไม่จำเป็น แต่สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสมากที่สุด คือรายละเอียดเล็กๆที่คุณทำ เมื่อเช้าคุณได้โกนหนวดหรือไม่ คุณได้ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่หรือไม่ รองเท้าของคุณถุงเท้าของคุณสะอาดแล้วหรือยัง หากถุงเท้าคุณไม่สะอาด แล้วคุณเกิดบาดเจ็บเป็นแผลที่เท้า ถุงเท้าที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคก็จะทำให้เท้าของคุณเกิดแผลที่ใหญ่ขึ้นไปอีก แล้วคุณก็จะลงเล่นกีฬาไม่ได้ แล้วถ้าคุณลงเล่นกีฬาไม่ได้ คุณจะพาทีมชนะได้อย่างไร ฉะนั้นดูแลรายละเอียดเล็กๆ โค้ชจอห์นวูเดนให้นักกีฬาดูรายละเอียดตั้งแต่ตู้ล็อกเกอร์ของตัวเองว่าเป็นระเบียบมากแค่ไหน หากตู้ล็อกเกอร์ของนักกีฬาไม่เป็นระเบียบ จิตใจของเขาก็จะยุ่งเหยิง และถ้าจิตใจของเขายุ่งเหยิง เขาจะวางแผนและคิดหายุทธวิธีในการเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างไร สิ่งนี้ลึกซึ้งมากครับ มันเป็นการจดจ่ออยู่กับสิ่งเล็กๆน้อยๆ คุณผู้ฟังสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้หมดเลย หากคุณจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แบ่งงานที่ใหญ่ออกมาให้เป็นงานเล็กๆ แล้วก็จดจ่อ เมื่อเช้าคุณเก็บที่นอนหรือยัง เสื้อผ้าหน้าผมในวันที่คุณไปทำงาน คุณได้เตรียมไว้ดีขนาดไหน หรือแม้แต่โต๊ะทำงานที่คุณใช้เวลาส่วนใหญ่ในการสร้างสิ่งที่มีความหมาย โต๊ะนั้นเป็นระเบียบหรือไม่ มันคือรายละเอียดเล็กๆ ที่เราจะต้องใส่ใจครับ ฉะนั้นข้อนี้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งและต้องทำโฟกัสครับ จดจ่อ ต่อไปจะเป็นบทเรียนกฎข้อที่สี่ Wait for the sweet fruit เย็นให้พอ รอคอยให้เป็น ผมชอบประโยคนึงของคนไทยก็คือช้าๆได้พร้าเล่มงามใช่ไหมครับ เมื่อใดก็ตามที่เราตัดสินใจเรื่องสำคัญตอนที่อารมณ์ไม่นิ่ง เราจะตัดสินใจด้วยความมุทะลุหุนหันพลันแล่น จากที่จะได้เดินหน้าก็กลายเป็นถอยหลังจากความมุทะลุของตัวเอง ฉะนั้นจริงๆข้อนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราทุกคนมี passion ได้ แต่อย่าตกเป็นทาสของ passion ครับ เพราะเมื่อใดก็ตามถ้าเราตกเป็นทาสของความมุ่งมั่น เราจะมีความมุทะลุมากจนเกินไป เราจะปล่อยให้อารมณ์ความทะเยอทะยานนั้นมาดึงเราไปแทน แทนที่เราจะเป็นเจ้านายของอารมณ์ เรากลายเป็นทาสของมันไปโดยปริยาย นี่คือความสำคัญของการรอคอยให้เป็นครับ เราทุกคนจะมีช่วงเวลาที่เหมาะสม เราจะมี timing ของตัวเอง ไม่ต้องรีบเลย ทุกปัญหาที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ คุณมีเวลาทั้งชีวิตให้แก้ ขอแค่ให้ลงมือทำ ค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางออก เท่านั้นเลยครับ ทีนี้มันจะมาเชื่อมโยงกับข้อต่อไป เวลาที่คุณเจอปัญหา อดทนให้เป็น และใช้กลยุทธ์นี้ครับ กฎข้อที่ห้า Silence is strength จงสุขุม ความเงียบสงบคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงจากโลกภายใน ข้อนี้ตรงตัว เวลาเจอปัญหา อย่าตื่นตระหนกครับ ผมเจ้าประสบการณ์หนึ่งตอนที่ผมอยู่ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษตอนนั้นเริ่มต้นทำงานแล้วนะครับ การทำงานในหน่วยนั้นมันจะมีความท้าทายตรงที่ทุกการตัดสินใจทุกภารกิจมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย ฉะนั้นครับทุกภารกิจทุกการกระทำทุกการตัดสินใจจะต้องเกิดขึ้นด้วยความรอบคอบ จะตัดสินใจด้วยความหุนหันพลันแล่นไม่ได้ เพราะมันเสี่ยงครับ แต่สิ่งหนึ่งผมจำได้ว่าครูฝึกเขาจะปลูกฝังให้กับเจ้าหน้าที่ใหม่ทุกครั้ง ทุกๆครั้งเวลาที่คุณทำภารกิจ คุณเจอความกดดันแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรเลย คุณถูกฝึกมาแล้ว ทุกๆครั้งเวลาที่คุณเจอปัญหา ขอให้เริ่มต้นทำสิ่งนี้ก่อน อย่าสติแตก หยุด แล้วคิด เท่านี้ครับ นี่คือสิ่งที่ครูฝึกจะสอนให้กับเจ้าหน้าที่และก็รวมถึงผมตอนที่เข้าไปอยู่หน่วยใหม่ๆ เป็นสิ่งที่เรียบง่ายมาก เพราะความกดดันในภารกิจแบบนั้นมันกดดันมาก ยิ่งคุณปล่อยให้ความกดดันนั้นมาควบคุมตัวคุณเอง สิ่งที่คุณทำหลังจากนั้นมันจะเกิดอันตราย คุณอาจจะไปยิงเพื่อนร่วมทีม คุณอาจจะเดินมั่วอยู่ในห้อง แล้วคุณก็อยู่ในลายกระสุนอยู่ในลายยิงปืนของคนอื่น ซึ่งมันอันตรายมาก ฉะนั้นทุกๆ ครั้งที่คุณเจอความกดดันและคุณคิดอะไรไม่ออก อย่าสติแตก ขอเท่านั้นก่อน เมื่อคุณคุมตัวเองได้แล้ว หยุด อยู่นิ่งๆ แล้วค่อยคิด และถ้าคุณควบคุมตัวเองได้ถึงระดับนั้น เดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าต่อจากนั้น คุณต้องทำอะไร นี่เป็นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นปรัชญาที่ผมได้รับมาจากช่วงหลายปีก่อนนะครับ ตอนที่ผมอยู่ในหน่วยรบพิเศษ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังนำมาใช้อยู่ เวลาเจอปัญหา อย่าสติแตกครับ ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ หก Temper your ambition อย่าเป็นทาสของความมุ่งมั่นครับ ข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้ แต่ตรงนี้ผมจะขยายความอีกครั้งหนึ่ง ผมจะเอาเรื่องราวจากประวัติศาสตร์มาให้คุณผู้ฟังเห็นภาพว่าทำไมเราไม่ควรตกเป็นทาสของ passion หรือความมุ่งมั่น ผมจะเล่าเรื่องราวของอดีตจักรพรรดิผู้โดดเดี่ยวครับ นโปเลียนโบนาปาร์ต นโปเลียนโบนาปาร์ตเป็นชายผู้หนึ่งที่เป็นจักรพรรดิที่เลื่องชื่อมากของจักรวรรดิฝรั่งเศสในยุคนั้นนะครับ นโปเลียนโบนาปาร์ตสามารถทำให้ประเทศของเขาขยายอิทธิพลไปยึดครองดินแดนอื่น แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นจักรวรรดิของฝรั่งเศสนะครับ นโปเลียนโบนาปาร์ตเป็นผู้ปกครองอยู่ เขามีดินแดนที่ใหญ่มากแล้ว แต่มีอยู่ช่วงหนึ่ง นโปเลียนโบนาปาร์ตต้องการจะไปยึดรัสเซียครับ ซึ่งรัสเซียเป็นดินแดนที่ใหญ่มาก แล้วก็สิ่งที่โหดร้ายที่สุดสำหรับรัสเซียคือสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศครับ โดยเฉพาะหน้าหนาว ในตอนนั้นนเรนโบนาปาร์ตมีความมุ่งมั่นมาก ทั้งที่เขาควรจะพอได้แล้ว แต่เขาก็นำกองทัพของเขา ซึ่งต้องการขยายจักรวรรดิไปยึดรัสเซีย นโปเลียนโบนาปาร์ตก็ด้วยความที่มีความมุ่งมั่นครับ มั่นใจว่าจะยึดครองได้แน่ๆ เพราะก่อนหน้านี้ก็รบชนะมาตลอด ก็เลยนำทหารและกำลังพลของเขาเข้าไปยึดครองรัสเซีย แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ นโปเลียนโบนาปาร์ตมีความหยิ่งผยองลำพองใจมากเกินไป พอทหารของเขาไปที่รัสเซีย ลืมคิดไปว่ารัสเซียไม่ใช่พื้นที่ที่ทหารและคนของเขาคุ้นชินแต่อย่างใด และช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวครับ ซึ่งสภาพอากาศของรัสเซียหน้าหนาวมันเลวร้ายมาก ทหารที่ไปในที่แห่งนั้น รอดกลับมาเพียงแค่หยิบมือเดียวครับ นโปเลียนโบนาปาร์ตก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด แถมยังเจอแม่ทัพของรัสเซียที่วางแผนอย่างรัดกุมอีก มันกลับกลายเป็นว่าความสำเร็จที่เขาได้สร้างมาทั้งหมด แทบจะหายไปเลยจากการพ่ายแพ้ในครั้งนั้น สาเหตุหลักๆเป็นเพราะ เขาไม่รู้จักพอ เขาปล่อยให้ความมุ่งมั่นและ passion ของเขามาผลักดันเขามากเกินไป ซึ่งปัญหานี้ก็เกิดกับ ท่านอเล็กซานเดอร์มหาราชด้วย ตอนนั้นอเล็กซานเดอร์มหาราชปกครองจักรวรรดิกรีกได้ใหญ่มากจักรวรรดิกรีกโรมันในตอนนั้น แต่ case study จะคล้ายๆกับนโปเลียนโบนาปาร์ตเลยครับ ปล่อยให้ความมุ่งมั่นมาผลักดันให้ตัวเองไม่รู้จักพอ หลังจากนั้นเจ้าความไม่รู้จักพอเนี่ยแหละทำให้เขาไม่มีความสุขกับสิ่งที่มี แล้วก็ต้องการเพิ่ม แล้วความโลภที่มันเพิ่มขึ้นทำให้เขาไปเจอความพ่ายแพ้ สุดท้ายครับอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ไม่สามารถปกครองดินแดนที่เขาสร้างมาอย่างยั่งยืนก็แยกเป็นแคว้นเป็นก๊กเหมือนเดิมเลย ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับ ในชีวิตของเราก็ไม่ต่างกัน เมื่อถึงจุดหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จ และเมื่อถึงจุดนั้น คุณต้องพอให้เป็น เท่านั้นเลยครับ อย่าปล่อยให้ passion มาผลักดันคุณมากเกินไป ฉะนั้นอันนี้จะเป็นคำแนะนำจากผม เมื่อถึงวันหนึ่งคุณมีเป้าหมาย คุณจะรู้สึกว่าคุณมีไฟ มีความทะเยอทะยานมาก แต่อย่าปล่อยให้ความทะเยอทะยานนั้น มาทำให้คุณเป็นคนหุนหันพลันแล่น หยุด แล้วคิด วางแผน แล้วค่อยลงมือทำครับ นี่คือกฎข้อที่หกนะครับ อันนี้คือ phase ที่สองที่ผมพูดถึงคือเรื่องของจิตวิญญาณ ต่อไปจะเป็น phase สุดท้ายของหนังสือ Discipline is Destiny ครับ The Magisterial Soul ครับ จิตวิญญาณภายใน phase นี้จะคล้ายๆกับ phase ที่แล้ว แต่สำหรับ phase นี้ครับ เราจะพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จิตวิญญาณเปรียบเสมือนเข็มทิศนำทาง ทุกการตัดสินใจทุก gut feeling หรือทุกสัญชาตญาณที่มันเกิดขึ้น มาจากเจ้าสิ่งนี้แหละครับ จิตวิญญาณ เรามีสิ่งนี้กันทุกคน และ ท่านจะต้องปกครองสิ่งนี้ เพราะถ้าสิ่งนี้ปกครองเรา เราจะกลายเป็นทาสในชีวิตไปโดยปริยาย คุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้เขียนไว้แบบนี้ครับ หากคุณอยากจะปกครองจิตวิญญาณ คุณจะต้องรู้ห้าอย่างนี้ ข้อที่หนึ่ง tolerant with other strict with yourself จงผ่อนปรนกับผู้อื่น และจงเข้มงวดกับตัวเอง ข้อนี้ผมจะอธิบายส่วนหนึ่งให้คุณผู้ฟังเข้าใจ ตั้งแต่เราได้เรียนรู้ความรู้มาตั้งแต่เกิด รวมไปถึงพอดแคสต์นี้ด้วย คุณจะรู้สึกว่าตัวเองฉลาดขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความรู้บางอย่างที่ถูกต้องและเหมาะสม แต่ครับ ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันที ถ้าคุณเห็นว่าคนอื่นไม่ได้เชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อด้วย สมมติผมมีความรู้อย่างหนึ่ง ผมเนี่ยผมรู้เลยว่าสิ่งนี้ถูกต้องมาก แต่พอคนอื่นไม่เห็นกับผม เห็นไม่ตรงกันกับผม ผมจะรู้สึกว่าผมอยากไปสอนเขามากเลย นั่นคือสิ่งที่เราไม่ควรกระทำครับ เพราะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ยากที่สุด คือใจคน โดยเฉพาะถ้าเราตั้งใจจะไปเปลี่ยนเขา มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ข้อนี้คุณไรอันฮอลิเดย์เขานำมาจากปรัชญาสโตอิกนะครับ หนังสือเล่มนี้จะอิงอยู่กับปรัชญาสโตอิก เมื่อใดก็ตามที่คุณเข้มงวดกับตัวเองได้ ขอให้พึงระลึกไว้เสมอว่า ต่อให้คุณจะมีระเบียบวินัยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความสำเร็จขนาดไหน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคน ที่ต้องเป็นเหมือนคุณ เท่านั้นเลยครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณเห็นใครทำบางสิ่งบางอย่างที่มันขัดแย้งทำให้คุณไม่พอใจ ขอให้เข้าใจเถอะว่าเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันผิด เขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำมันถูก ฉะนั้นถ้าคุณไปชี้แล้วบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด เขาก็จะไม่ฟังคุณแต่อย่างใดครับ ซึ่งข้อนี้เป็นปรัชญาของท่านมาคัส ออเรเลียสครับ นี่คือกฎข้อที่หนึ่ง จงเข้มงวดกับตน แต่ผ่อนปรน กับผู้อื่น ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่สองสำหรับจิตวิญญาณ Make others be better จงชี้นำให้ผู้อื่นได้ค้นเจออิสรภาพ ทำให้ผู้คนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง ข้อนี้สำคัญมาก เมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถสร้างคน สร้างยอดคนได้ คุณจะเป็นคนที่เก่งขึ้น คุณจะเป็นผู้นำ จิตวิญญาณของคุณจะยกระดับขึ้นมาสูง ยิ่งกว่าการที่คุณทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเองครับ มันคือการทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อผู้อื่น ทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งนี้มันจะอิงอยู่กับการทำงาน การทำธุรกิจ ความสำเร็จที่ยั่งยืนมักจะเป็นความสำเร็จที่ต้องการทำเพื่อผู้คนสังคมหรือแม้แต่โลกใบนี้ เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความฝันที่ทำเพื่อผู้อื่นได้ จิตวิญญาณของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ข้อนี้ลึกซึ้งมาก ผมจะถามคุณผู้ฟัง ทุกท่านมีเป้าหมายอยู่ในตัวเอง ในไดอารี่ของท่านมีเป้าหมายที่เขียนไว้ เงิน ครอบครัว ความมั่นคง ความมั่งคั่ง หรือแม้แต่ความฝันที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น ผมจะถามแค่ประโยคเดียว ความฝันของคุณ ผลประโยชน์นั้น ชี้ไปที่ใคร หากผลประโยชน์ของความฝันนั้นชี้มาที่ตัวคุณเองอย่างเดียวเลย จิตวิญญาณของคุณอาจจะไม่ได้เติบโตเท่าที่ควร แต่เมื่อใดก็ตามที่ความฝันของคุณชี้ผลประโยชน์ไปที่คนอื่น จิตวิญญาณของคุณจะเติบโตขึ้นมหาศาลครับ ฉะนั้นการทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นภารกิจของท่านทุกท่านเลยรวมถึงตัวผมด้วย ฉะนั้นดังนั้นกฎข้อนี้ครับ make others be better จงทำให้ผู้อื่นได้ค้นพบอิสรภาพและความสำเร็จของตน ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่สาม turn the other cheek หันแก้มให้อีกฝ่ายตบเสีย ไม่มีความจำเป็นต้องตอบโต้ใดๆ ข้อนี้ยากมาก เป็นปรัชญาของท่านมาคัส ออเรเลียส ท่านมาคัสเขาได้บอกเอาไว้ว่า เวลามีใครมาทำอะไรไม่ดีกับคุณ หันแก้มอีกข้างให้เขาตบซะ เพราะคุณไม่มีความจำเป็นจะต้องไปโต้แย้งหรือตอบโต้ใดๆ มันเป็นอะไรที่พูดเหมือนง่ายครับ แต่ข้อนี้มันมีความลึกซึ้งอยู่ เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความแค้นมาบงการคุณ เท่านั้นคุณก็ปกครองชีวิตตัวเองได้แล้ว เวลามีใครมาทำอะไรไม่ดีกับคุณ พูดจาไม่ดี ทำกิริยาท่าทางไม่ดีกับคุณ หันแก้มอีกข้างให้เขาทำครับ ผมจะยกตัวอย่างถึงคุณมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับ มาร์ตินลูเทอร์คิงเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อกึกก้องโลก ชายคนนี้มีความฝันต้องการสร้างความเท่าเทียมให้กับสิทธิมนุษยชนในทวีปอเมริกานะครับ มาร์ตินลูเทอร์คิงครับมีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาขึ้นไปกล่าวปาฐกถา แล้วกำลังจะลงจากเวที แล้วอยู่ดีๆก็มีชายคนหนึ่งวิ่งมาต่อยหน้ามาร์ตินลูเทอร์คิงครับ ซึ่งชายคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายหรือแนวความคิดของมาร์ตินลูเทอร์คิง แต่สิ่งที่มันสำคัญคือสิ่งที่คุณคิงทำจากนั้น คุณคิงหลังจากนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เขาปล่อยให้ชายคนนั้นต่อยอยู่อย่างนั้นครับ คนรอบข้างเห็นก็กำลังจะไปห้าม คุณคิงก็เลยบอกเลยว่าไม่เป็นไร ปล่อยให้เขาต่อยเราอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วสิ่งที่เขาทำครับทำให้คนศรัทธาในตัวของดรคิงมากกว่าเดิมซะอีก โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลยครับ Turn the other cheek ข้อนี้มันเป็นการควบคุมความโกรธ ควบคุมอารมณ์ รวมไปถึงการควบคุมความมุทะลุของตัวเอง ดังนั้นครับ เมื่อมีใครมาทำอะไรไม่ดีกับท่าน Turn the other cheek หันแก้มอีกข้าง ให้เขาตบเสีย ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่สี่ Be best จงเป็นยอดคนในชีวิตของตนเองครับ จิตวิญญาณเราจะต้องรู้ว่าตัวตนที่ดีที่สุดของเราเป็นแบบไหน คนคนนั้นพูดจาอย่างไร แต่งตัวอย่างไร มีความฝันแบบไหน ทำงานอะไร ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องอะไร ถ้าคุณตอบได้ นั่นแหละครับ ยอดคนที่คุณจะเป็น ซึ่งข้อนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมาก ถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะใช้ชีวิตให้เป็นยอดคนในชีวิต คุณกำลัง take life for granted ครับ กำลังใช้ชีวิตอย่างสูญเปล่ามาก ในปรัชญาสโตอิก คุณไรอันฮอลิเดย์เขาได้เขียนออกมานะครับ คำว่า the best version ในภาษาของสโตอิกเราจะเรียกคำนั้นว่า eudaimonia เป็นตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้ นั่นแหละครับ คือเป้าหมายชีวิตที่คุณจะต้องไป ซึ่งกฎข้อนี้เรียบง่ายตรงตัวครับ เป้าหมายของคุณคือการเป็นยอดคน และไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครครับ คุณแค่ต้องเอาชนะตัวเอง นั่นแหละครับคือยอดคนที่คุณจะต้องเป็น ต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายเป็นกฎข้อที่ห้านะครับ Don't change by success อย่าหลงไปกับความสำเร็จ วันหนึ่งท่านจะประสบความสำเร็จ หากทุกท่านมีความรู้ที่เหมาะสม เรียนรู้ลงมือทำในสิ่งที่มีความหมายมากพอ ยังไงท่านก็ประสบความสำเร็จ แต่ประเด็นความสำเร็จไม่ใช่เส้นชัยครับ ความสำเร็จหลังจากนั้นมันจะมีความท้าทายบางอย่างเกิดขึ้น คุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็น case study ของใครก็ตามที่ครั้งหนึ่งเป็นคนธรรมดา แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ลงมือทำสิ่งที่มีความหมายจนประสบความสำเร็จ แต่ปัญหาคือพอเขารวยขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น มีความสำเร็จมากขึ้น เขากลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาเริ่มไม่ถ่อมตัว เขาเริ่มโอ้อวด เขาเริ่มดูหมิ่นคนที่ไม่พยายามเท่าเขา เขาเริ่มพูดจาไม่ให้เกียรติผู้อื่น คุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับ อย่าถูกเปลี่ยนแปลงด้วยความสำเร็จเด็ดขาด เมื่อวันหนึ่งท่านประสบความสำเร็จขอให้พึงระลึกเลยว่า สิ่งที่น่ากลัวพอๆกับความล้มเหลว ก็คือความสำเร็จเนี่ยแหละครับ เมื่อใดก็ตามที่เราหลง หยิ่งผยอง เหิมเกริมกับความสำเร็จมากเกินไป ความสำเร็จจากที่มันจะทำให้เราสำเร็จมากยิ่งขึ้น มันจะกลายเป็นว่าเจ้าความสำเร็จนั้นเป็นหอกที่กลับมาทิ่มแทงตัวเราเอง และถ้าเราล้มเหลวจากความสำเร็จ ความล้มเหลวนั้นจะใหญ่กว่าความล้มเหลวจริงๆซะอีก ฉะนั้นข้อนี้ขอให้ทุกท่านระวัง เมื่อวันหนึ่งท่านจะประสบความสำเร็จ จงเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเอง อย่าถูกเปลี่ยนแปลงด้วยความสำเร็จ อย่าแสวงหาความปรารถนาที่ไม่รู้จักพอ เมื่อท่านประสบความสำเร็จวันหนึ่งท่านต้องพอให้เป็นครับ นี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Discipline is destiny นะครับ อาจจะบอกได้ว่าพออ่านหนังสือเล่มนี้จบเหมือนได้เรียนปรัชญาสโตอิกทั้งเล่มเลยก็ว่าได้ แต่เหตุผลทั้งหมดที่หนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นมา มันคือหนังสือแห่งการปกครองตนเอง เมื่อคุณควบคุมตัวเองได้ ก็เท่ากับว่าคุณปกครองอาณาจักรแห่งชีวิตของตนได้ และถ้าคุณปกครองตัวเองได้ ทำไมคุณจะปกครองสิ่งอื่นๆในชีวิตไม่ได้ครับ นี่คือพลังของ Discipline ครับ ระเบียบวินัยแห่งการควบคุมตนเอง และเช่นเคยครับ หากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับ เป็นเนื้อหาภาษาอังกฤษยังไม่ได้มีแปลไทย คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับ หรือถ้าหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้กับ The Library เพิ่มเติมและอยากได้ความสนุกไปด้วย คุณผู้ฟังสามารถติดตามช่อง The Secret Diary นะครับ ฉะนั้นครับ หากคุณผู้ฟังอยาก enjoy the journey อยากจะสนุกระหว่างการเดินทางและการพัฒนาตัวเอง คุณผู้ฟังสามารถติดตามช่อง The Secret Diary ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง และในวันนี้ครับ ขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆ ที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ